ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวนะครับ ในส่วนของ iPod Touch Gen แปด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีคนนิยมเล่นกันอยู่นะครับ ก็ได้มีกระแสออกมานะครับ จาก Gen เจ็ด ที่ใช้งานกันไป Gen แปด ก็กำลังจะมานะครับ เดี๋ยวมาฟังครับว่ามีสเปคอะไรที่น่าสนใจครับ ครับข่าวก็มีอยู่ สอง กระแสนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะมีหน้าจอที่ปรับจาก สี่ นิ้วเป็น สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ แต่เป็นโครงสร้างเดิมนะครับ ครับในส่วนของอีกข่าวหนึ่งนะครับ แจ้งมาว่าหน้าจอจะเป็นแบบ ห้า นิ้วนะครับ โครงสร้างจะเหมือนกับ iPhone X เลย ตัวนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนโฉมมากนะครับ ถ้าเปลี่ยนจริงๆนะครับ ครับในส่วนของชิปนะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับ ทุกข่าวใช้ เอ สิบเอ็ด Fusion นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอัปเดตจาก เอ สิบ Fusion มานะครับ ครับในส่วนของกล้องหลังนะครับ จะมี แปด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ บลูทูธนะครับเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ลำโพงเป็นแบบลำโพงคู่นะฮะ ตัวนี้สามารถเล่นเพลงได้ สี่สิบ ชั่วโมง เปิดวิดีโอได้ แปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือคล้ายๆกับ อ่า iPad นะครับ iPad Gen เจ็ด นะครับ ก็เหมือนเป็นตัวย่อส่วนนะครับ แต่ก็ลูกเล่นสำหรับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ เป็นแบบจอเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาได้ครับ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับ อยู่ที่ สามสิบสอง จิก ผมว่าน่าจะไม่ขึ้นเป็น หนึ่งหกสิบสี่ นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบสอง จิก นะครับ ราคาน่าจะไม่ปรับนะครับ คล้ายๆกับ อ่า iPad นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ครับ ในส่วนของสีนะครับ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีสีเทา สีเงิน สีทอง สีชมพู สีน้ำเงิน และสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับไม่เยอะนะครับ ปรับในส่วนของชิป ปรับในส่วนของหน้าจอนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะปรับไหมนะครับ ถ้าปรับนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็เน้นย้ำนะครับ ราคานี้ผมว่าหาซื้อ iPhone มือสองดีกว่าครับ <laughs> นะครับ เพราะว่า iPhone มือสองเล่นได้เยอะกว่านะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตใหม่ๆมาจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ สวัสดีครับ